ของ Club W นี่แหละ ตอนนี้มีเพิ่มมาถึง เจ็ดพัน ท่าน แสดงว่านักขาย ไอ ซี License เริ่มเห็นภาพแล้วว่า วันนี้ benefit ต่างๆ เนี่ย มันมาภายใต้ Club W ซึ่ง Club W เองเนี่ยนะครับ มันถูกสร้างมาเพื่อให้ทุกท่านเนี่ย คง benefit การ Active นะฮะ Club W วันนี้มันคือการ Active ทุกครั้งเนี่ยที่พี่มักจะขายแล้วได้แคมเปญจากบริษัท ได้คอมมิชชั่น ได้การแข่งขันทีม ซึ่งการแข่งขันทีมก็จะปิดไตรมาสลงเป็นที่เรียบร้อยนะครับในไตรมาสนี้ มันก็จะมีทีมบางทีมที่เข้าชิงแน่นอน ไม่รู้ใครคุ้นชินบ้างนะฮะ ชื่อทีม เอ็ม ดี We Win Well บ้าง Smart Well บ้าง Fast เท็น บ้างนะฮะ หลายทีมเหลือเกิน We Love We Link บ้างแหละ ดี สิบสาม ซี ของเราพี่ชูก็มีบ้างแหละ มันมีแต่ benefit ที่ได้มาจากการแข่งขัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะพลาดไปได้ยังไงนะฮะ การแข่งขันภายใต้สมาชิกของ Club W นี้เองครับ มันจะทำให้พี่ๆ อย่าลืมฮะ ข้อแรก Club W แพ้แค่หนึ่ง Active พี่ๆ จะอยู่ใน Club W ทุกๆ เบี้ยประกัน สามพัน บาท ในตระกูล ยู แอล พี จะแปลงเป็น หนึ่ง W point แปลงเป็น หนึ่ง W point หนึ่ง W point แปลงเป็นอะไร หนึ่ง W point แปลงเป็นเงิน สิบ บาท หรือแปลงเป็นแคมเปญการท่องเที่ยวต่างๆ ซึ่งล่าสุดนะฮะก็มีการแลก Benefit W Point เข้ามาเยอะมาก บางท่านไปเจอผมที่ไลกาแลกเสื้อ Club W เดี๋ยววันหลังจะสั่งใส่มาโชว์ให้ดูนะฮะ ใช้เพียงแค่ ห้าสิบ W Point ต้องเป็นคนที่มี ไอ ซี เท่านั้น ขายซื้อได้ไหมไม่ไม่ขายนะ ไม่ขาย ต้องใช้ W Point นะฮะ ข้อต่อไปครับ บางคนบอกไม่อยากที่จะแลกเป็นเงิน ไม่อยากแลกเป็นเสื้อ อยากแลกเป็นพรีเมียมของพรีเมียม เรามีคอร์สเรียนพิเศษ เรามีคอร์สเรียนพิเศษอะไรบ้าง ขอเล่าคร่าวๆ ตอนนี้เรามีจอห์นโรเบิร์ตพาวเวอร์ที่เราดีลกับสถาบันพัฒนาบุคลิกภาพระดับโลก เขาก็ส่งผมไปเรียนถึง สองสาม ครั้ง ตัวแทนไปด้วยผมก็ต้องไปด้วย ไปนั่งอยู่ด้วยกันดูแลไปด้วยกัน ซึ่งตอนนี้ก็เปิดวันนี้เหมือนกันพร้อมกันที่ขอนแก่นนะฮะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆสนใจภาคตะวันออก ผมจะดิวคุณเนี่ยฮะ ดรประนมพี่แจ๊ดที่เขา train Miss Universe คนเดียวเป็นกอบกอแม่เลยเนี่ย เราจะดิวมา train ที่ภาคตะวันออก ซึ่งใช้ทั้งกรุ๊ปเนี่ยตีว่าประมาณพันกว่า point กรุ๊ปหนึ่งประมาณ สิบสี่สิบห้า ท่านอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นสี่พัน W point บางท่านบอกอยากแลกประสบการณ์พิเศษที่เลอกอร์ดองเบอร์ เลอกอร์ดองเบอร์วันนั้นไปนะผมก็ต้องไปทุกอันนะที่ชี้นะฮะเล่าให้ฟังเลย ไปเจอคุณป๋อมแปมไปเจอดารา เราก็ถามว่าทำไมคนบางคนที่เป็นถึงซูเปอร์สตาร์ยังต้องมานั่งเรียนคอร์สอะไรแบบนี้เขาบอก